สวัสดีครับผม นี่คือ Leadership Everyday นะครับ ผมกันต์ kantsrithundorn นะครับ มาพูดเรื่องเกี่ยวกับ เอช อาร์ การพัฒนาตนเองการวางกลยุทธ์องค์กรนะครับ ในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ช่วงนี้ ให้คำปรึกษาพอสมควรนะครับ แล้วก็มี plan ที่จะทำให้กับองค์กรต่างๆ คือเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การตั้งกลยุทธ์ คำถามคือหลาย ๆ องค์กรนะครับ ก็จะได้ยินเนอะ เค พี ไอ โอ เค อาร์ Balance Scorecard หรือว่าอะไรอะไรก็ตาม แต่ละอย่างมันเป็นยังไงก็เคยมีคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยอธิบายไว้คร่าวๆ แต่ทีนี้ วันนี้ผมได้ศึกษาเพิ่มเติมนะเรียนมาในคอร์สของคุณเจสซี่วิตเตอร์ใน LinkedIn นะเขาพูดถึงเรื่องของการตั้ง OKR เป็นเป้าหมายเราจะทำกันยังไง เดี๋ยวลองมาฟังกันดู นะครับผม เพราะว่า แต่ละอันเนี่ยมันมีชื่อต่างกัน มันมีนัยยะที่ต่างกันนะ มันไม่ได้หมายความว่ามันมีชื่อต่างกัน แล้วก็ไม่ได้มีความหมายที่แตกต่างกัน วิธีการใช้งานความเหมาะสมมันแตกต่างกัน แต่วันนี้เราพูดถึง OKR ก่อน โอเคปะวันนี้เรา OKR กันก่อนเนอะ OKR เนี่ยมันมีข้อดีหลักๆ เลยคือมัน manage priority มันช่วยให้เราลำดับความสำคัญได้ดียิ่งขึ้น เพราะมันไปตั้งที่ result มันไปตั้งที่ objective ไกลๆนะครับผม มันจะทำให้เรา priority งานได้ดียิ่งขึ้น นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเหมาะกับองค์กรที่อยากจะให้พนักงานคิดแบบภาพใหญ่ think big picture นะครับ แล้วก็สุดท้ายอ่ะ คือกล้าที่จะลองทดลอง เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นที่ process กระบวนการ เพราะฉะนั้นองค์กรที่มี productivity base พวกองค์กรที่ operation base องค์กรที่ทำงานแบบโรงงานทำงานที่เรื่องของความถูกต้องแม่นยำในการกระบวนการทำงาน OKR มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับ role role นั้น ไม่ได้บอกว่าองค์กรองค์กรนั้น role role นั้นเนอะพวก accuracy พวกการทำงานที่เน้น process ที่เน้นความถูกต้องแม่นยำ OKR อาจจะไม่เหมาะ นะฮะ ทีนี้ เรามาดูกันทีละเรื่องเนาะเพราะฉะนั้นข้อดีเมื่อกี้บอกไปแล้ว แล้ว OKR วัตถุประสงค์จริงๆ คือยังไง นะครับ เอาคำแรกคำว่า objective ก่อน O มาจาก objective เค อาร์ ก็คือ key result อันนี้พวกเราทราบกันแล้ว แต่ทีนี้ O objective นั้นคือ การพูดถึง อะไรที่เป็นเป้าหมายเนอะโดย เป็น quali qualitative นะเน้นเชิงคุณภาพ เน้นภาพใหญ่ๆ เน้นสร้างแรงบันดาลใจใช่ไหมฮะ ภาพพอภาพมันใหญ่ มันก็จะช่วยให้เรา รู้สึกมีแรงบันดาลใจนะครับ อยากจะลงมือทำเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นในคอร์สที่ผมเรียนนะเขาบอก ทำเว็บให้เร็วขึ้น นะครับผม โดยการเปลี่ยนหน้าเนี่ยเหมือนเปลี่ยน เปลี่ยนหนังสือกระดาษ magazine นะแบบเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บได้เลย นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะนี่คือ objective นะครับผม เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยฮะคือโอ้โหมันฟังแล้วมันแบบเฮ้ย พวก dev พวกคนเขียนเว็บมันอาจจะรู้สึกตื่นเต้นเนอะที่ฉันจะต้องทำอะไรแบบนั้นให้สำเร็จให้ได้ นะครับ Objective เนอะมันก็เลยหมายถึงว่าแบบเราอยากจะไปไหน แต่ Key Result คือวิธี ที่เราจะบรรลุผลตาม Objective นั้น นะครับ เราลองไปดู Key Result กันต่อ Key Result เค อาร์ ก็คือเชิงปริมาณเนอะเป้าหมายเชิงปริมาณที่วัดผลได้ และนำไปสู่ไอ้ Objective ที่ผมบอกไป นะครับ อ่าเมื่อกี้ Objective เราบอกว่าอะไรครับ เฮ้ย ฉันจะต้องทำเว็บไซต์ของเราอะ ให้มันแบบเปลี่ยนหน้าได้เร็วๆเลย เหมือนแบบเปลี่ยนกระดาษแมกกาซีน Key Result มาเลยครับ บอกว่า ลดการโหลดหน้าเพจของเว็บไซต์เนอะ นะครับ จาก หนึ่งจุดห้า วินาที เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที นะครับ ภายใน คิว สี่ นะครับผมภายใน คิว สี่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็คือคุณมีกรอบเวลาคุณมีตัว measurement วัด ใน key result นะครับ หลังจากนั้นเขากำหนดอะไรต่อไหมครับเขาไม่กำหนดอะไรแล้วนะครับเขาก็ปล่อยให้ทีมที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนอะคนไหนเป็นคนที่ take care เรื่อง key result นี้ ทีมไหนมีส่วนร่วมบ้าง แล้วก็ ในวิธีการทำงานเป็นยังไงไม่สนใจเราฮะ key result นี้ต้องได้ตามกรอบเวลานี้ นะครับ แล้วถ้าพูดถึงเชิงบุคคลน่ะ ฉันอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะครับ เป็นสุขภาพที่ยอดเยี่ยมแข็งแรง นี่คือ objective คุณคิดว่า key result ควรกำหนดยังไง นะครับ อาจจะบอกว่า <coughs> ไปโยคะ สิบ คลาสในเดือนมกราคม นะครับผม ดื่มน้ำเก้าแก้ว เก้า แก้วเนอะดื่มน้ำเปล่า เก้า แก้ว ทุกวันในเดือนมกราคม หรือว่าคุณจะเข้ายิมเข้าเวท ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ key result นะครับ เพราะฉะนั้น objective ภาพใหญ่อยากจะไปตรงไหน key result คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปสู่ objective นั้น นะครับ มันเป็นเหมือน correlation กันนะครับผม หรือ causation กันนะครับผม อ่ะ วิธีการเขียนครับ แล้วเราจะเริ่มเขียนยังไงดี บางคนทำงานบริษัทหรือว่า อยากจะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ลองใช้วิธีนี้ หนึ่ง ระบุ เป็น problem statement หรือว่าแบบ เป็นประโยคปัญหา เป็นประโยคปัญหาคือ อะไรที่หยุดฉุดรั้งเราไม่ให้เติบโต ไปสู่เป้าหมายที่เราอยากจะประสบความสำเร็จนะครับผมนี่คือปัญหา เราอยากเปลี่ยนอะไรในตัวเราเอง หรือเปลี่ยนอะไรในองค์กรในทีมของเรา อะไรที่ฉุดรั้งเราไว้ในสถานการณ์ อุดมคติที่เราอยากจะไปนะครับ นี่คือ problem statement หมดเลยเนอะ หรือ <coughs> อ่ะเห็นภาพขึ้น อัตราการลาออกสูงมากเราเสียพนักงานเก่งๆออกไปเพียบเลย นะครับ หรือ อะไรที่คุณแบบมองไม่สามารถมองข้ามละเลยเรื่องนั้นได้ เช่น การที่พนักงานคดโกง การที่พนักงานมาสาย อันนี้เป็นต้น นะครับผมนี่คือ problem statement นะครับ พอเรารู้ problem statement แล้ว ก็จากนั้นเขียน objective นะครับจากนั้นเขียน objective turn มาเป็น to objective นะครับ turn ออกมาเป็น objective นะครับ เพราะฉะนั้น objective ความหมายมันจะเอาจาก problem statement เมื่อกี้มาเป็น objective เนี่ย คือคุณจะต้องเขียนให้มันเป็นแบบมองไปข้างหน้านะครับผม สื่อสารมันว่ามันสำคัญยังไง แล้วก็ระบุกรอบเวลานิดนึงว่ามันจะเป็น by quarter ครึ่งปีหรือปีหนึ่งนะครับผม นะมันจะบอกสิ่งที่เราอยากทำเราก็อยากไป problem statement เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่า พนักงานลาออกเพียบเลย เออ เราเสียคนเก่งๆไปเยอะแยะ เป็นคุณคุณจะ turn มาเป็น objective ยังไง ฮะจะ turn ยังไง เขาบอกว่าเขียนมาลองเขียนดูนะ เช่น สรรหาแล้วก็รักษา talent เก่งๆ ในอุตสาหกรรมของบริษัทเรา นี่คือ objective เห็นไหมมันมีเรื่องของสรรหา และมันมีเรื่องของรักษา โอ้คราวนี้ key result มาเพียบเลย เช่นเรื่องของอัตราการลาออก เช่นเรื่องของการสำรวจความพึงพอใจพนักงานต้องมีสกอร์เท่าไหร่ อย่างเงี้ย ระยะเวลาในการ recruit คน อย่างเงี้ย มาเพียบละเห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้น ความพึงพอใจในการสัมภาษณ์งานในการสมัครงาน ประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานในความในการสัมภาษณ์งาน ก็ยังได้เลยเห็นปะเพราะฉะนั้นหรือว่าตัวเลขคนสมัครไปกันใหญ่แล้วนะ ผมพูดไม่หยุดเลย เพราะฉะนั้นการเขียน OKR ครับ หา problem statement turn เป็น objective เขียน key result นะครับผม ทีนี้ objective ได้จาก problem statement แล้วเขียน key result เนอะ เรา achieve ในสิ่งที่เราเซตหรือยัง หรือว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไปสู่ objective นั้นนี่คือ key result ใช่ไหมครับ key key result นะครับ มันคือ outcome นะครับ ไม่ใช่ task ผมจะไม่บอกว่า คุณจะต้องทำอันนี้อันนั้น นะครับผม แต่ว่า คุณทำอันนั้นแล้ว result มันเป็นยังไงที่เอาไว้ track นะครับผม ที่สำคัญครับ key result ไม่ควรเกิน ห้า ครับ นะครับสาม ห้า เจ็ด let's say ตัวเลขแบบนี้ เจ็ด นี่คือแบบเพียบแล้วนะ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนอะเรื่องของพนักงานลาออกนู่นนี่นั่นเนี่ย คุณพยายามต้องเลือกมาให้ได้ว่ามันสำคัญจริงๆ base เลยนะคือ ห้า เริ่มเพิ่งเริ่มทำนะอาจจะ สาม สาม สี่เงี้ย ห้า หกเนี่ยกำลังสวย เพราะว่าอะไรครับบางทีมันงงนะมันลืม ไปเลือกกันว่า key result อันไหนจริงๆนะครับวิธีการเลือกคือ คุณอาจจะต้องดูเรื่องของความชัดเจนด้วย มันเฉพาะเจาะจงครับ สอง มันเป็นภาษาที่ง่ายๆ ผู้สอนเขาสอนว่า use high school level English เลยนะ คำที่เด็กมัธยมอ่านและยังเข้าใจ ไม่ใช้พวก jargon word พวกสรรพนามอะไรที่ต้องตีความเพิ่ม เขายกตัวอย่างมาเช่น hit แปด เอ็ม in เอ อาร์ อาร์ ทำให้ได้ แปด เอ็ม ใน เอ อาร์ อาร์ งงมากงง แต่ถ้าเกิดว่าเขียนอธิบายเพิ่มครับ ทำให้ได้ แปด ล้านนะครับ ใน รายได้ประจำปีนี้นะครับผม เอ อาร์ อาร์ คือ annual recurring revenue ทำให้ได้ แปด ล้านภายในปีนี้เรื่องของกำไร อย่างเงี้ย อ่ามันเริ่มเห็นภาพแล้ว มันเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมฮะ ก็คือทำกำไรให้ได้ไปปีนี้ แปด ล้าน อันต่อมานะครับ ต้องวัดผลได้ ไม่คลุมเครือไม่ subjective เพราะฉะนั้นวัดผลได้ทำยังไงครับ มีตัวเลขใช่ไหมฮะ เช่น เพิ่ม net promoter score เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน คิว สอง อันนี้มันก็เกือบดีๆแล้วนะ แต่ว่าเขาแนะนำว่าให้เขียนเพิ่มเช่น เพิ่ม net promoter score จาก คิว หนึ่ง ไป คิว สอง เนี่ย จาก แปดสิบห้า ไป เก้าสิบห้า นะครับผม จาก แปดสิบห้า ไป เก้าสิบห้า ใน ยู เอส Mid Market Customer ภายใน หกสิบ วัน นะครับผม ก็คือหมายความว่าสมมุติเราแบ่งเป็น segment ลูกค้า นะครับของทั้งหมดในธุรกิจของเราเนี่ย เราพูดถึงตรงกลาง นะแล้วก็เป็นตลาดของสหรัฐ เพิ่มประมาณ สิบ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ภายใน หกสิบ วัน ความ เข้าใจตรงนี้มันจะเคลียร์ละ นะครับผมเพราะมันมีกรอบเวลาชัด มันเริ่มรู้แล้วว่าแผนกไหนที่ต้องเกี่ยวข้องและต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วเขาจะไม่ยุ่งกับ process เลยนะ เขาจะปล่อยให้ ผู้เกี่ยวข้องได้ลงมือทำนะครับผม หา problem statement นำไปสู่ objective เขียนเป็น key result สุดท้ายนะครับ คุณสร้างกลยุทธ์ครับนะที่ผมบอกไปว่าเขาไม่สนใจเลยนะว่าใครจะทำยังไง จริงๆ เขาต้องมีกลยุทธ์ key result เมื่อกี้ เพิ่ม net promoter score นะก็คือ เอ็น พี เอส นะ แบบว่า เขาแนะนำอะว่าลูกค้าเนี่ยแนะนำว่าต้องมาใช้งานแบบ product service ของบริษัทเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นะก็คือ แปดสิบห้า ไปใน เก้าสิบห้า ในลูกค้าขนาดกลาง ของสหรัฐนะครับใน หกสิบ วัน tactic แรกเขาอาจจะบอกว่า พยายามหาลูกค้าใหม่ ห้า คน นะครับอ๋อไม่ใช่ครับ หาพนักงาน customer support ห้า คน ภายในเดือน ห้า นี้ นะครับผมภายในเดือน ห้า นี้ let's say ซะว่าสมมุติว่าเขาเซตอันนี้เมื่อตอน มกราแล้วเขาบอกว่าภายในเดือน ห้า เขาจะต้องทำให้ได้นะครับผมในการหาคนเพราะว่าเขาจะทำให้เสร็จภายใน คิว สอง อย่างเงี้ย นะครับผมนี่คือกลยุทธ์หนึ่งก็คืออยากให้ได้ตรงนี้เพิ่มอ่ะก็หาคนมาเพิ่มไปเลยแล้วกันนะเพื่อให้แบบมีคนทำงานเรื่องนี้ได้ดียิ่งขึ้น นี่คือตัวอย่างนะครับของ tactic problem statement problem statement นะครับ อ่า objective <laughs> นะฮะ นะฮะเขียนมาเป็น objective นะฮะหา key result แล้วก็หา tactic นะครับผม ง่ายไหมง่ายมากนะแต่ทำจริงๆไม่ง่ายนะครับผมทำจริงไม่ง่ายแล้วก็มีคำถามมีข้อสงสัยยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ก็จะพูดเรื่องนี้ เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับผมแล้วมันก็มา set personal goal ได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะชวนให้ทุกคน achieve personal goal นะครับมี subscription model ทักกันเข้ามาถามได้นะครับภายในกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมตั้ง OKR ของผมบ้างนะครับคุณจะได้เห็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากๆแล้วเรามาเรียนรู้พัฒนาตนเองด้วยกันนะครับ กับ ผมกันต์ kantsrithundornนะครับในเพจ Lead with กันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและพบกันตอนหน้านะครับกับพอดแคสต์นี้นะครับสวัสดีครับ